แข็ง แม่เอาแข็งให้ นะ แม่เอาแข็งให้เนาะ นี่แม่เอาแข็ง นี่แม่ตักแข็งให้นะ นะ เดี๋ยวแม่ตักแข็งให้
เก็บมาน้องแม่
แม่ตักแข็งให้นะลูกเนาะ
อย่าเกา อย่าเกา อย่าเกาหนู อย่าเกา มันคันบ่ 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 มันคันหม่องใด ใส่หัวเช่าโน่หรอบ่ ฮะ เอากินกิน สวัสดีเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ก้อย ก้อยปลาดุกใส่บักม่วง ก้อยปลาดุกใส่บักม่วง นี่นี่ ก็แง่นิดนึง
จ้า
คันคัน
แม่เกาให้ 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 เงียบเงียบเงียบ แม่เกาให้ เงียบ
ไปหาพิมพ์ไป ไปเล่น แล่นเล่นนำพิมพ์ไป
พิมพ์มาน้องนะพิมพ์
มาพี่น้อง แซ่บๆ ก้อยบัก ก้อย
พิมพ์มาปลาดุก แน่
อู้ เดี๋ยวกลางออกบ่เหมือน ใส่บักม่วงสมๆ นะ
มาเอานี่แม่ว่า
บ่ ครับ
เออ บ่เอา บ่เอา
มา
มาเร็ว มาเร็ว
มาลาไปเอาอมแล้วอย่ามาปะ เอาอีมินปะ
มาไหม
ไปเอาอีมินปะ โอ๊ย
มาไหม มึงเอา
อย่าขัวนั่น ซุปอันหาง
ซุปหยัง
ไปเอาน้ำใส่ได้บาดเนี่ย ไปเอาน้ำใส่ได้ มันสิซอดเด้ ไปเอาอมไปอีมินปะ เอามินน้ำไม้ปะ ไป ไปโกนหัวโนปะ ไปเอามินปะ มินน้ำไม้เนาะ อม อมเนาะ โอ้ย อีหล่าไปเอาอมเนาะ
ไม่ ไม่พี่
ใส่รองเท้าข้างเดียว
อยากเฮ็ดอันใดก็เฮ็ด
อยากไปแห่งลีลา
อม หัวโน
มามา
ใส่รองเท้าข้างเดียว
เอาอม เอาอม ใส่ข้างเดียว
ขายก๋วยเตี๋ยวเด้อมาเนี่ย
ใส่รองเท้าข้างเดียว เอาบีว่าใส่รองเท้า ว่าใส่รองเท้าน้องมานำ
กัน
ไอ้เอ้ย เอาอมให้น้องแน่ อีนี่ให้น้องแน่
มึงเฒ่า มันหลายหลาย ตำม่วง ตำม่วงสุก
เอ้า บ่ฮ้อนที่ไหน
คือบ่โดดเข้ากองไฟโลด ฮะ ข้อยลืมไป ข้อยลืมไปว่าเจ้าใส่เกลือ
เป็นหยัง เจ้าใส่ปลาแดกอีกบ่
แล้วใส่ปลาแดกอีก
ใส่น้ำปลาอีก
ใส่แต่ปลาแดก
มันก็บ่เค็มนะ ปลาดุกปิ้งเอง
ปลาดุกปิ้งเอง มึงได้ขอตังค์ ถ้าปิ้งจั่งซี้บ่ต้องใส่เกลือ เพราะว่าเขาต้องมาปรุงอีก ใส่โดดย้อนหลังละ
กระปุกไว้ ไปล้างไว้ใส่กระเทียมเจียว มื้อนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเด้อมื้อนี้พี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ขายไส้กรอก ขายก๋วยเตี๋ยว อยู่แบบบ้านๆ เฮานี่เนาะพี่น้อง ทีแรกแพรว่าว่าสิยัดอยู่ไส้กรอก เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้มีโอกาสซักนะ
เป็นอาทิตย์นะ มันครึ่งเดือนนะ
ก็เลยหยุดมื้อหนึ่ง มื้ออื่นค่อยสู้ใหม่ ถึงบ่มีเวลาให้ลูกนำ ก็มีอยู่นั่นล่ะเวลา แต่ว่ามันน้อยโพด
ดูแลเพิ่นบ่ทั่วถึง
ถามว่ามีบ่ มันก็แล้วเร็วอยู่ เอามื้อบ่ายโมงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ล่ะ มันก็หมดมื้อล่ะ ก็ช่วงที่เพิ่นหลับ แพรว่าก็เฮ็ดงานพอดี เพราะว่าช่วงเพิ่นหลับคือ 10 โมง 11 โมงถึงบ่ายโมงพุ้นล่ะ ช่วงเพิ่นหลับพอดี นอนโดนเด้ ช่วงนอนเทื่อเดียว ลางมื้อก็สองเทื่อ
ถ้ามื้อใดนอนน้อยก็เอานอนอีกสองเทื่อ
แต่ว่าถ้าสินอนนี่ยาว พุ้นล่ะ บ่ายโมงตื่น คืออย่างมื้อเช้านี่เพิ่นตื่นสวย ตื่น 7 โมงครึ่ง
ผู้ใดมีลูกมีหลาน เป็นคือกันเบิดเด้ เวลาลูกเวลาหลานนอน ที่บ่อยากให้อิหยังมาเสียงดัง ที่บ่อยากให้อิหยังมา ขนาดตาหน่อยขับรถเข้ามายังบอกติดกุญแจตั้งแต่พุ้นเนี่ย
มันอยู่ข้างนอก ทางนี้มันก็บ่เสียงดังหยังหรอก เพราะว่าเฮาก็บ่ได้วุ่นวายกับไผอยู่แล้ว ถ้านอนจั่งซี้ น้องพิมพ์ น้องไม้ ลาวก็ไปนอน ก็บ่ได้เล่นนำน้องจั่งซี้ ถ้าน้องนอน เพิ่นก็ไปนอนคือกัน ก้อยปลาข่อยเค็มเลยมึง เค็มบ่ ฮะ เว้าตามความจริงเลย
ของเฮ็ดบ่แซ่บเองก็ว่า โทษนั่นโทษนี่
บ่แซ่บก็คือบ่แซ่บ เค็มก็ว่าเค็ม นัวก็ว่านัว ติได้ชมได้ จะได้ปรับปรุงแก้ไข แม่นบ่พี่น้อง
บ่แม่นติแล้วเครียดเด้
ส่วนมากตาหน่อยน้อมรับ นอกจากสิมาบูลลี่ตาหน่อยคักๆ <laughs> เนาะ ลางคนเพิ่นกับ เพิ่นบ่ได้สัมผัสตัวตนเฮา เพิ่นแค่มาฉาบฉวยเพิ่น
มีอยู่เด้คนหนึ่งข้อยเห็น
ฮอดในเฟซพุ้น ตาหน่อยก็บ่ตอบโต้ ตาหน่อยถือว่า ถือว่าจั่งใดล่ะ ตาหน่อยถือว่าตอบโต้คน แต่ว่าจะ
ในเฟซเป็นพื้นที่ส่วนตัว บ่สมควรที่จะไปคอมเมนต์ด่าคนเขาดอก เป็นพื้นที่ส่วนตัวในเฟซบุ๊ก
ถ้าคุณบ่มักคุณก็บอกเขาติล่ะเด้
บ่แม่นบ่มักเขาแล้วไปว่าเขาขี้เหล้าขี้นั่นไปทั่ว ก็คือลาวว่าล่ะ ก็คือลาวว่าล่ะ อย่ามาดราม่า บ่ได้ขอ บ่ได้ซื้อเครื่องสำอางให้ใช้ คือลาวว่าล่ะ อันนี้ก็อย่าดราม่า บ่ได้หาเงินซื้อเหล้าให้กิน
โอ้ย มาอีกแล้ว คิดฮอดพ่อฮอดแม่ก็แล่นมา แล้วตาหน่อยเพิ่นมักตาหน่อยบ่ค่อย
ตาหน่อยลาวบ่ค่อยตอบโต้
บ่ค่อยสนใจ
รู้จักอีหลี เป็นแพ้แพ้บ่ได้เด้อค่ะ พื้นที่ส่วนตัวแค่นั้น ด่ามาด่ากลับนี่ล่ะ แซ่บดีบ่ ปล่อยให้ด่าคนเดียวก็บ่ไหวแล้ว
คนบ่มักเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถืกตา แม่นบ่ แต่จักสิมาขอเขาเป็นหมู่หยัง
มาขอเป็นหมู่แล้วก็มาด่าเฮา บ่แม่นมาด่าหรอก มาเว้า เว้าใส่นะ
มาพี้ลูก มาพี้ หน่อยเจอมาเหมือนแหละครับพี่น้อง คนประเภทไหนประเภทไหน เนี่ยแล้ว
แต่หน่อยแล้วที่ ถ้าเขาไม่มาดีแล้วก็ลบถิ่มในเฟซแล้วน่ะ แค่บ่ลบแล้ว
ในเฟซใน เจ้าหน่อยก็บ่ค่อยสนใจ อะไรที่เจ้าหน่อยตอบได้ อันไหนที่บ่บั่นทอนจิตใจเฮา เฮาก็บ่ต้องไปตอบโต้เพิ่น
แค่ที่บ่
บางเทื่อนักเลงคีย์บอร์ดอีหยัง เจ้าหน่อยบ่ค่อยสนใจ
บ่ด่ากลับดอก แต่ว่าตอบแบบนิ่มๆ แต่ว่าเจ็บ
กว่าสิผ่านมา กว่าสิมาถึงจุดนี้ได้พี่น้อง เจอมาเยอะ หลายกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ด่านี่ๆ นะ เห็นบ่ ที่ข่อยแคปไว้ที่ด่าลูกข่อยน่ะ ข่อยมื้อวานมื้อก่อนข่อยเข้าไปอ่าน ข่อยยังรู้สึกแบบว่า เออ เป็นหยังคือด่าลูกข่อยคักแท้
อิ่ม
ด่าข่อยก็พอแล้วเด้อ ด่าลูกข่อยอีก เด็กน้อยมันจะไปฮู้เรื่องหยัง
ไม่ตอบโต้ เพราะว่าเฮามี เป็นหยังเฮาบ่ตอบโต้
เฮาบ่ฮู้จักกัน
ตอบโต้ สืบความยาวสาวความยืด เฮานิ่งๆ ไว้ เพราะว่าเฮาบ่วุ่นวายกับไผแล้ว ถ้าไปต่อปากกับพวกเขาเจ้านักเลงคีย์บอร์ดจังซี้ มันมีแต่ผลเสีย
ยาวไปเรื่อย เฮาบ่รู้ว่าเขาเป็นไผ แต่ว่าในเฟซอะรู้
เดี๋ยวเขาก็ พอเฮาบ่ตอบโต้ บ่ตอบ
ก็เงียบไปเอง
เพิ่นก็เงียบไปเองของเพิ่นล่ะ
แต่ก่อนเห็นบ่
ยิ่งตอบยิ่งโต้ มันยิ่งก่อประเด็นจุดประกายขึ้น
ก็สิกวน ได้หน่อย อิหยังมาเว้าแน่ล่ะเนาะ
จักหน่อยก็สิพยายาม อันสิ่งใดบ่ดี แนะนำกับบูลลี่กันนี่มันบ่คือกันเด้อ มันแนะนำมาเนี่ย จักหน่อยน้อมรับหมด
รับเด้ แค่ก็รับอันที่เพิ่นแนะนำมาดีๆ
เพราะว่าเฮาให้เกียรติ ให้เกียรติพี่น้องเฮาทุกคนอยู่แล้ว
แล้วเพิ่นติชมเรื่องสินค้า เฮาก็ต้องน้อมรับเด้ บ่แม่นว่าไปเคียดให้เพิ่นเด้ เฮาต้องยอมรับความจริง เพราะว่าสิ่งที่เพิ่นเว้ามา มันก็เป็นความจริง สิ่งที่เพิ่นบอกเฮา สิ่งที่เพิ่นเตือนเฮา มันก็เป็นความจริง การเฮ็ดกับคงกับข้าวคือกัน เฮาเฮ็ดบ่ถูกหลักถูกสูตร เพิ่นก็บอก เพิ่นก็บอกเฮา อันโน้นอันนี้ เฮาเฮ็ดอิหยังบ่สะอาดสะอ้าน เพิ่นก็ติชมเข้ามา เพิ่นก็บอกเฮา แนะนำเฮา เฮาก็น้อมรับ เฮาก็เอามาปรับปรุง เฮาก็เบิ่งว่า เออ มันแม่นอีหลีนี่หว่า เฮาก็เอามาปรับปรุง บ่แม่นว่าเขาบอกมาแล้วไปด่าเขา บ่แม่นเด้อ
ตอบทุกคอมเมนต์ นอกจากคอมเมนต์ โอ้ย แหนมข่อยบ่ได้กินจักคำเลย เฮ็ดเหลือ
กินข้าวกับบักม่วงกันเถอะ สิขายก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้พี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้ะ เฮ็ดสิขายก๋วยเตี๋ยว มื้ออื่นยังสิเริ่มใหม่ มื้อนี้ซักผ้า ขายก๋วยเตี๋ยว
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้หลานๆ กิน
ก๋วยเตี๋ยวให้พี่ให้น้องกิน
เจ้าค้างหม้อไว้ซะบ่ ฮะ
ข่อยบ่คิดว่าน้ำมันแห้งลง
เสียเคราะห์เด้อ เจ้าเสียเคราะห์เด้อ
บ่ ผู้ใดว่า
เอ้า
แต่งแก้เสียเคราะห์
บ่แล้ว เสียเคราะห์ให้ ถ้าคนมีผัวก็แต่งเสียเคราะห์นั่น
โอ้ย สิขอเงินข่อยซื้อเหล้าก็สิขอโลด <laughs> ขอเงินซื้อเบียร์ขอโลด
บ่
ได้เฮ็ดอัน ไฟไหม้อีหยัง
หม้อหนึ่ง หม้อหนึ่ง ค้างหม้อหนึ่งไว้ <laughs> ไฟมันลุก
น้ำแห้ง
บ่ได้หม้อนึ่งไหม้ หม้อ
ยังบ่ได้ไหม้อะ
นึ่งข้าวแล้วแล้ว เพิ่นได้ค้างหม้อนึ่งไว้
เฮ็ดไปเฮ็ดปลา
ห้ามมันบ่มี
ไปล้างปลา
เออ บ่แซ่บเด้อ ปลาหมึกน่ะ สูว่าหมึกกล้วยเยอะมากเลย
ไปล้างปลา กลับมาหม้อนึ่งน้ำแห้ง
ไปด้วนว่าจะใส่น้ำบ่ เอ้า บ่ใส่น้ำสิเฮ็ดจั่งใด
เอาตอนมันฮ้อน อย่าเพิ่งใส่
เดี๋ยวเคาะเอา
หม้อนึ่งมันสิไข่ หม้อนึ่งไข่ นึ่งข้าวบ่สุกเด้
เดี๋ยว แก้ แก้กัน วิธีแก้ แก้เคราะห์กะ
ถอดเสื้อถอดผ้าออก
เต้นหัวมึง
แต่หน่อย <laughs> อันน้อยว่าเฒ่าๆ อันสงกรานต์เฮาใส่ชุดอันว่ายน้ำเล่นน้ำในอ่างนะ ป๊าด ข้อยอยากอายผีบ้านผีเฮือน
บ่อยากเลย ใส่ชุดว่ายน้ำกับเนเน่ วางที่
ใส่ชุดว่ายน้ำกับเนเน่ลงอันเล่นในอ่างที่เฮาซื้อมาน่ะเด้อเฒ่าหั่น ว่า โอ้ย ข้อยก็อยากอายผีบ้านผีเฮือนว่า
ไปซื้อชุดว่ายน้ำของเนเน่ก็มีแล้ว เจ้าก็ไปซื้อใส่ชุดว่ายน้ำ
จะบ่เป็นแหนมมัด
ไป ไปก่อน
เดี๋ยวสิกินข้าวกับบักม่วงอีกพี่น้อง
สวัสดีครับ